เจ้าหัวจะตื่นบ่
บ่ทันได้อาบน้ำ
เออเจ้าหัวจะตื่นบ่
เขาลงคลิปอะไรกันไปลงอยู่
ค่อยไป พ้องูเว้ย
ฮะ
ค่อยไปพ้องู งูตัวบักใหญ่มื้อวานนี่
อยู่ไส
อยู่ไอ้นั่นแล้ว
ที่พ่อถามกันเถอะก็ให้กระแลนหมาเมื่อกี้นี่ อาบน้ำ3 ชั่วโมง
ใหญ่ส่ำใดมึง
ซ้ำพี่ล่ะ
ป้าไอ้ปูมันจนตัวใหญ่เลยมันว่า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ เปรี้ยวกาแฟแก้วละ
ตั้งตลาดมาแล้ว
หัวตลาด เจ้าอาบน้ำให้หมาติ
อยากกินนม
โอ้ นอนมาดิ
อาบน้ำดำเบิ่งละผม
เฮ็ดน้ำหมา
เฮ็ดน้ำหมา
โอ้โหไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ถ่ายเบิ่ง
ไปเรียบร้อย
เบิ่งสวนหลงกับอะไรแล้วขั้นว่าอาบน้ำหมาก็คือสิบ่แล้ว อาบมันแล้ว
โลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวาดดอกวอนเอิญเทวดาให้มานำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกพร้อมกันท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮารัตนาผู้ลำร้องสู้เอาไว้นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือเด
มาจดเราผู้ได้มาจด หาสมุดประกาศมา หลายท่านหลายคนมีแล้วนะครับก็ฉะนั้นวิธีการก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เช็คยอด
ตอนนี้ก็เป็น การรวมยอดนะกฐินของแต่ละต้นแต่ละบ้านนะฮะ
นะครับ
เราก็มาในฐานะชาวบ้านจำปาดงนะครับผมนะ
ตอนนี้นะคะ แต่ละต้นนะคะก็จะนับนะคะเช็คยอดนะคะ แต่ละต้นก็จะเช็คยอดนะคะ
ต้นไปหามาแล้วบอกสมมติ หาสมุดมาเด้อมาแล้วจด กรรมการมนตรีสีไฟไปบ้างเลย เอามา ครับมาเบิ่งอาจารย์สมอครับอยู่เบิ่งน้ำเดียว เช็คยอดกฐินน้ำเดียวเด้อตอนนี้เจ้าภาพแต่ละต้นนะครับก็ให้เช็คแต่ต้นตอนนี้เจ้าภาพให้เช็คไปก่อนนะครับเขามาแจ้งทาง บัญชีนะครับแจ้งบัญชี
อันนี้ก็เป็นของลุงช่างป้าสวนผักแล้วก็ YouTube เรามาเช้านะครับผมนะ นำมาร่วมหนึ่งต้นกันนะครับ
ก็เหมือนแต่ละหมู่บ้านแหละเนาะที่เขานำมา ของเราก็อาจจะเป็นชุมชนเล็กๆเนาะ แต่ละหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นต้นมานะคะได้ต้นมาแต่ละหมู่บ้านนะคะ ของเราก็มีต้นหนึ่งนะคะชุมชนของเรานะคะชุมชนยูทูบเบอร์นะคะ จะไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะเพราะว่า ถวายเสร็จแล้วเนาะ รวมยอด แล้วก็จะนับรวมยอดทั้งหมดรวมกัน
ครับเมื่อกี้นี้มีชาวบ้านกุลคำต่อยอด520 บาทนะครับ อนุโมทนาสาธุครับ ครับลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับพร้อมด้วย FC ทั่วโลกนะครับต่อยอด 3,400 บาทครับสาธุครับ
สาธ
อุนุโมทนาสาธุครับ
สาธุสาธุนะฮะยอดของเรา 3,400 บาทเนาะ
นะครับตอนนี้ช่วยถนอมพนมศรีกำลังถือ ขันไปต่อยอดครับ ท่านจะถวายต่อยอดอีก100 บาท สาธุครับ แพทย์หญิงนิสาสารีบุตรพร้อมครอบครัวเจ้าภาพกำลัง ปัจจัย
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
ทำบุญมาแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ไปดูวันนี้มิดแกนมาครับผมนะ
พี่ได้บุญทันตา
มิดแกนไปดูยัง เมื่อคืนยังเป็นข้าอยู่เลยครับผมเนาะ
ทำบุญเมื่อกี้ได้บุญทันตาเห็น
เรารองเท้าหาย
โอ้รองเท้าหาย
รองเท้าหาย
เอาจังไงสั้นมานี่
พอได้บุญ พอได้บุญทันตาเห็นได้ไหม
ใครหาเห็นได้บุญ
เอ้ยพอได้บุญทันตาเห็น
กุญแจรถหายอยู่บ่ครับ กุญแจรถหายผมก็สิได้บุญได้สั่น
ได้บาปได้จอลูกไป
เอาแลกกันซะเอา แลกกัน
คนละข้าง
แลกกัน
ไม่เอาเมล็ดมาปลูกที่ไม่ได้นะ ไม่ออกมีขุดมาก็ไม่ได้ นี่
เสือไม่เอา